จ้าสวัสดีจ้า โอ้จ้า <laughs> มาเจอพี่ชื่นทีไรพี่ชื่นพาเหนื่อยทุกทีโอ้ยเหนื่อยมาก มันอากาศมันเย็นเนาะพี่ชื่นก็ไม่ดูความรกเนี่ย ว่ามันรกขนาดไหนดูเนี่ย พี่ชื่นจะพาเลยพี่ชื่นลืม ดูเนี่ย โอ้ยหอม สุกโอ้ย พอดีมัน ตอนแรกพี่ชื่นค้ำดูลูกเขาจะแตกเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ต้นเลยโอ้ย เนี่ย สุก ไอ ต้อง มาดูไม่ทัน <laughs> มาดูเหนื่อยดูไม่ทันขอโทษกันเครือนู้นก็ใช้ได้นะคะ ในบ้านยังมีอีกเครือนึงจะต้องที่กระช่องใช้ได้นะสามเครือ สามเครือพี่ชื่นก็เอ๊ะจะทำไงดีว่า จะตัดใจเอาอันนี้ไปก่อนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวนกมาซ้ำหมด นะอันนู้นก็ใช้ได้เนี่ยมันรกมากพี่ชื่นก็ไม่ค่อยได้เดินมาตรงนี้มันจะเป็น <laughs> มันจะอยู่ท้ายๆสวนเนี่ยค่ะโอ้เสียดายนะคะเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยแบบถ้าเรากินนะเนี่ยมันจะเปรี้ยวเลยนะเนี่ย เนี่ยมันเต็มที่มันเกินมัน อันนี้สงสัยประมาณ จะเป็น90 วันหรือ80 วันกันนะพี่จิ้นต้องไปดูปฏิทินก่อนนะคะ โอ้เซ็งเลยนะคะ มันรกมากพี่ชื่นก็แบบพี่ชื่นจะเอาไว้หน่อแล้วก็เลยไม่อยากจะทำอะไรแล้วมันจังหวะที่ว่าหน้าฝนมันก็รกนะคะแล้วดูเนี่ย นึกได้อุ้ยอุ้ยอะไร นึกได้ตอนมืดๆอันนี้ก็นกกินอีก กล้วย ลุยมาได้สามเครือ สามเครืออีกเครือหนึ่งก็ ไม่อยากตัดเอาแค่นี้ก่อน สามเครือก็เป็นมีกล้วยเป็นห้าเครือดูที่เนี่ย ดูเขาสวยเนี่ยแก่เต็มที่เลยเครือกลางนี่แก่เต็มที่เลยค่ะเนี่ย มืดมืดมืดหน่อยนะคะต้องขอโทษด้วยค่ะดูเนี่ย พี่ชื่นแบบ พี่ชื่นลืมอ่ะ ลืมก็ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ก็นอนไปนอนมาอ้าวลืมตัดกล้วย มาดูวิ่งมาดูกล้วยหอมก่อนเลยโอ้โหสงสัยสุกมันได้3 วันแล้วจนงอมถึงขนาดนั้นเนี่ย แล้วตอนนี้สวนพี่ชื่นจะรกแบบนี้นะคะรกไปเรื่อยเลยนึกกันนะ พี่ชื่นก็ไล่ไปตัดมาเอา พยายามดึงเอาเครือลง ไม่เอาหมดเนี่ยแถวนี้เดี๋ยวพออีกสักประมาณตั้งเดือนเดี๋ยวพี่ชื่นไล่ฟันหมดอะ ฟันเพราะมันเป็นหนอนกอนะคือเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพี่ชื่นก็ทำแบบเอาที่พอได้เราไม่ต้องไป นั่นอะไรมากมายเอาที่พอได้เป็นได้นะดูนะ เนี่ย จะรกแบบนี้สวนพี่ชื่นนะคะเนี่ยรกมากเลย คือปีนี้ตัดใจเลยล่ะ รก อันนี้บ้านเนี่ยนี่บ้านพี่สาว เนี่ยแกปลูกแกก็ไม่ได้อยู่หรอกเนี่ยแกปลูกแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพกับหลาน ก็กลายเป็นบ้านเก็บของไปเนาะ เมื่อวานนั้นทีแล้วขนุนก็ลืมไปเอาก็ไม่ได้สรุปแล้วลูกที่เอามาก็ไม่ได้กินกินไม่ได้ ของกินเราจะเต็มบ้านแล้วบางทีเราลืมนะคะเนี่ยลืมได้ลืมได้ลืมไปได้ลืมไปได้สีนวลสีนวลสีนวล FC บอกสีนวลน่ารักอ้าววิ่งหนีแล้วโอ้ สีนวลน่ารักใช่ไหมอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลงเออน่ารักสีนวลน่ารักเออหนูน่ารักเออรักยายแล้วรักยายแล้วเออ ไม่เอาพอแล้วพอแล้วถ่ายแค่นี้พอ ให้ยายสวยคนเดียวเนาะ <laughs> จงใครที่เสียดายเสียดายเนาะขอบคุณค่ะพี่ชื่นพามาดูความรกของบ้านพี่ชื่นเนาะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเนี่ยดูเนี่ย กล้วยอันเครือสุกนี่นั่น แกงนะคะแกงกล้วยดิบใส่ปลาดุก ใส่ได้ทุกอย่างใส่เป็นเนื้อสัตว์เนื้ออะไรกล้วยดิบมันจะเหนียวอร่อยเลยล่ะ ใครกินแล้วก็ติดใจกันทุกคนนะแกงกล้วยดิบถ้าพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนก็เดี๋ยวแบกกล้วยเข้าบ้านก่อนได้สองเครือเดี๋ยวตัดสองเครือนั่นก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์พี่ชื่นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเป็นกำลังใจกันเนาะให้คนแก่คนนี้กันแล้วกันขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ